พวกคุณคงจะคิดใช่ไหมครับว่าการค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับแล้วก็น่ากลัวบนโลกใบนี้ จะต้องถูกปิดบังอย่างมิดชิดจากรัฐบาล เพื่อป้องกันความหวาดกลัวแล้วก็ความตื่นตระหนกที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่านั่นไม่ใช่สำหรับ The Mystery Flesh Pit สิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดมหึมาที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นธีมพาร์คที่ดึงดูดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากความสนใจของคนทุกเพศทุกวัย สถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสถานที่เพื่อการท่องเที่ยวและผ่อนคลาย ภายในอุโมงค์เนื้อสดลึกลับแห่งนี้ ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสยดสยองรอพวกคุณอยู่ครับ หลุมลึกลับพิศวงแห่งนี้ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และมันก็ถูกตั้งชื่อให้ว่า The Mystery Flesh Pit หรือว่าที่เรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่ง Permian Basin Superorganism มันตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองโอเดสซา รัฐเท็กซัส นอกทางหลวงหมายเลข ยี่สิบ ตามชื่อของมัน มันเป็นหลุมอุโมงค์เนื้อสดขนาดยักษ์ ที่ถูกเปิดออกให้เห็นโครงสร้างใต้ผิวหนังของสิ่งมีชีวิต มีทั้งหลอดเลือด หลอดอาหารกล้ามเนื้อภายในที่ยังคงทำงาน ซึ่งเราเนี่ยสังเกตเห็นได้จากการกระตุกเป็นระยะระยะ แล้วก็สารคัดหลั่งต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาจากอวัยวะภายในครับ สถานที่แห่งนี้นั้นถูกค้นพบครั้งแรกโดยคนงานขุดเจาะบ่อน้ำมัน ภายใต้การดูแลของเจมส์แจ็คสัน แล้วก็ได้รับการสนับสนุนศึกษาพื้นที่ต่อโดยบริษัท Anodyne Incorporated บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านการขุดเจาะระดับลึกก่อนที่จะเปิดให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยที่มีการรับรองความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ เพื่อธุรกิจธีมพาร์คที่ดึงดูดเม็ดเงินจำนวนมหาศาล พวกเขาใช้วิธีการสร้างตัวการ์ตูนมาสคอตที่เป็นมิตรอย่างเคเบิลคูปเพื่อให้สาธารณชนทั่วไปแล้วก็ครอบครัวได้มองข้ามความน่าสะพรึงกลัวของสถานที่แห่งนี้ และในไม่ช้าครับ หลุมอุโมงค์เนื้อสดแห่งนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลในรูปแบบของอุทยานแห่งชาติ ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายครับที่หลั่งไหลเข้าไปสำรวจอุโมงค์เนื้อสดลึกลับแห่งนี้ โดยในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องยอมรับว่ามันคือสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่น่าขนลุกในปี สองพันเจ็ด ครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นครับ เรามาดูข้อมูลที่น่าสนใจของ The Mystery Flesh Pit กันก่อนดีกว่า อุโมงค์เนื้อสดๆแห่งนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายต่อองค์ความรู้ของบรรดานักวิจัยครับ จนกระทั่งวิชาการแขนงใหม่ที่เรียกว่า ธรณีชีววิทยาถูกนำมาศึกษาวิจัยอุโมงค์เนื้อแห่งนี้ เมื่อเจาะผ่านพื้นผิวโลกไปคุณจะพบกับอวัยวะภายในที่ประกอบไปด้วย ระบบกล้ามเนื้อ โครงกระดูก เส้นประสาท หลอดเลือด จนเราเนี่ยสามารถอนุมานได้ว่าอุโมงค์เนื้อสดที่เราพบนั้นเป็นเพียงแค่อวัยวะหรือว่าส่วนประกอบเล็กๆของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มหึมา และหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันควรจะมีขนาดใหญ่แค่ไหน มีไดอะแกรมที่วัดระดับความลึกของโครงสร้างอวัยวะนี้ ปรากฏว่าบางจุดเนี่ยอยู่ลึกลงไปใต้ผิวโลกถึง สามสิบ กิโลเมตร และถ้าหากว่าใครที่ยังจินตนาการไม่ออกว่ามันใหญ่แค่ไหน ให้เปรียบเทียบกับร่องน้ำลึกมาเรียนาหรือว่ามาเรียนาเทรชจุดที่ลึกที่สุดในท้องทะเลที่มีความลึกถึง สิบเอ็ด กิโลเมตร หรือว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ที่เรายอมรับว่ามันสูงที่สุดในโลกครับ มันมีความสูงเพียงแค่ แปดจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับ The Mystery Flesh Pit จนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยตั้งสมมติฐานว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา หลับไหลอยู่ภายใต้พื้นผิวโลกครับ แค่ฟังเรื่องราวของมันเนี่ยก็ควรจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง The Mystery Flesh Pit ก็รู้อยู่แล้วครับว่าสถานที่แห่งนี้นั้นมันน่ากลัว เพราะว่ามีหลักฐานเป็นเอกสารบางอย่างจากรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการทำลายหลุมนี้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ครับ แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้รับการอนุมัติ อะไรที่อันตรายจนต้องถึงกับขนาดใช้อาวุธนิวเคลียร์ คำตอบเนี่ยอาจจะซุกซ่อนอยู่ที่ด้านในครับ จากข้อมูลบันทึกที่ผ่านมาเราพบว่ามีการพยายามลงไปสำรวจในระดับความลึกที่มากยิ่งขึ้นจากภารกิจ Project Free Fall ที่มีความต้องการที่จะสร้างแผนผังของอุโมงค์เนื้อสดแห่งนี้ ซึ่งมันเป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาแล้วก็นักวิทยาศาสตร์จากรัสเซีย พวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่ายานหรือว่ายานพาหนะในการหย่อนลงไปสำรวจอุโมงค์แห่งนี้ พร้อมกับทีมสำรวจถึง หก คนครับ พวกเขาใช้เวลาถึง สอง สัปดาห์ในการดำลึกลงไปในอุโมงค์ที่ทั้งมืดแล้วก็เปียกชื้น และเขาก็ไปถึงจุดที่ไม่เคยมีการสำรวจพบมาก่อน ยานพาหนะนี้เจาะผ่านชั้นกระดูกอ่อนไปพบกับเนื้อเยื่อสีน้ำเงิน หรือที่เรียกว่า Blue Tissue และทีมสำรวจก็เจาะผ่านไปพบกับพื้นที่ภายในที่พวกเขาบันทึกเอาไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่คล้ายกับปริซึมสะท้อนแสง และเมื่อยานนี้ถูกยกขึ้นมาสู่พื้นผิวโลกครับ แน่นอนว่ามันเสียหายอย่างหนัก แต่สิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือทีมสำรวจทั้งหกคนนั้นหายไปหมดครับ ซึ่งนักวิจัยเองเนี่ยก็สรุปว่ามันน่าจะเกิดจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จัก และโปรเจกต์ Free Fall นี้ทำให้เราได้ข้อสรุปว่า The Mystery Flesh Pit หรือว่าอุโมงค์เนื้อสดนี้ คือส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกใบนี้ และที่สำคัญครับ มีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ในอุโมงค์ ถ้าหากคุณคิดว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวหรือว่าสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในอุโมงค์แห่งนี้ อันที่จริงแล้วแค่พื้นที่รอบๆอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยเขาก็มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากมาย แต่ว่ารัฐบาลนั้นกลับใช้สิ่งเหล่านี้นั้นเป็นจุดขาย โดยการทำโบรชัวร์ที่น่าสนใจ แนะนำวิธีการรับมือกับตัวประหลาดเหล่านี้ พร้อมกับคำบรรยายถึงพวกมันที่น่าตื่นเต้นครับ สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดภายในอุโมงค์เนื้อสดแห่งนี้นั้นเปรียบเทียบได้กับแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งเรานั้นสามารถมองเห็นได้ผ่านกล้องไมโครสโคป แต่มันแตกต่างกันตรงที่แบคทีเรียที่อยู่ในอุโมงค์เนื้อสดแห่งนี้มีขนาดใหญ่มากกว่าถึง สิบสอง ฟุต หรือ สี่ เมตรครับเรียกได้ว่าแทบจะมีขนาดเป็น สอง เท่าของขนาดของมนุษย์ ในโบรชัวร์ก็บอกเอาไว้ว่าพวกมันนั้นจะกินอาหารจากอวัยวะภายในอุโมงค์ ซึ่งยิ่งลึกลงไปนั้นคุณก็จะพบกับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดอีกมากมาย รวมถึงข่าวลือเกี่ยวกับตัวประหลาดที่มีชื่อว่า Marrow Folk สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดคล้ายมนุษย์ที่ Anodyne Inch นั้นปฏิเสธครับว่ามันไม่มีจริง ตลอดระยะเวลาที่ The Mystery Flesh Pit National Park เปิดทำการ พวกเขารับสมัครคนเข้ามาทำงานด้วยแรงจูงใจเป็นค่าตอบแทนมหาศาล พร้อมทั้งมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการวิจัยสถานที่แห่งนี้ด้วยความกระหายในความอยากรู้ และในปี สองพันเจ็ด ครับ จุดที่เป็นหายนะก็เดินทางมาถึง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมปี สองพันเจ็ด คืนหนึ่งที่มีฝนตกอย่างหนัก แล้วก็พอดีกับปั๊มน้ำที่มันเกิดเสียขึ้นมาครับ ส่งผลให้น้ำท่วมภายในอุโมงค์ในระดับที่เรียกว่าไม่ปลอดภัยครับ เพราะว่าอุโมงค์เนื้อสด สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นี้ดูเหมือนว่ามันกำลังจะตื่นขึ้นมา ลองจินตนาการดูครับว่าในขณะที่คุณกำลังหลับนั้น แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ไต่อยู่ในคอของคุณเนี่ย มันจะน่าหงุดหงิดขนาดไหน จากบันทึกเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที สิ่งมีชีวิตเริ่มหายใจไม่ออก เนื่องจากน้ำท่วม ส่งผลให้กล้ามเนื้อของมันขย้อนเอาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ภายใน ลงไปในส่วนที่ลึกยิ่งกว่า และมันก็บดขยี้กลืนเข้าไปในหลอดอาหาร และที่มากไปกว่านั้น มีรายงานของคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นพบว่าสิ่งมีชีวิตนี้นั้นเริ่มเคลื่อนไหว แล้วก็ยกอวัยวะบางอย่างของมันขึ้นมาจนคนทั่วไปสามารถสังเกตได้ ทั่วทั้งเท็กซัสตะวันตกนั้นมองเห็นอวัยวะที่คล้ายแขน ถูกยกขึ้นมาจากพื้นดิน ก่อนที่มันจะจมหายไปแล้วก็หลับไหลอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากเหตุการณ์ที่น่าสยองขวัญนั้นเกิดขึ้น Anodyne Inch ถูกยุบ theme park นั้นถูกปิดให้บริการอย่างถาวร ผู้คนเรียนรู้ว่าการสำรวจสถานที่ลึกลับน่ากลัวเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยอีกต่อไป สถานที่โดยรอบของอุโมงค์เนื้อสดกลายเป็นเมืองร้าง แต่ก็ยังคงมีหน่วยงานที่เฝ้าติดตามมันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนคอยเฝ้าดูมัน แต่ใครจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีใครที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงบ้างไหมครับ นิกอาจจะเป็นคนหนึ่งครับที่อาจจะแตกต่างจากทุกคนครับ เพราะนิกเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง เพราะมันคงน่าตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นหรือว่าสร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนแนวคิดโลกสมมุติของศิลปินนักเขียน Trevor Roberts หรือ Strange Vehicles ชื่อที่เขาใช้ในเว็บ Reddit ในการสร้างสรรค์เนื้อเรื่องและก็ผลงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ The Mystery Flesh Pit National Park เขาเผยแพร่แนวความคิดเรื่องโลกสมมุติ แล้วก็ความสยองขวัญของอุโมงค์เนื้อสด โดยการสร้างเรื่องราวแล้วก็ภาพประกอบภาพโปสเตอร์ที่น่าสนใจ โดยเขาเนี่ยเผยแพร่ลงไปในเว็บในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ go viral ครับ มีผู้คนมากมายที่ให้ความสนใจ เขาจึงเริ่มสร้างงาน artwork แผ่นป้าย ใบประกาศ หรือว่าโบรชัวร์ต่างๆ เพื่อให้งานเขียนของเขานั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ เป็นที่น่าแปลกครับที่คนหลายคนเกือบเชื่อว่าอุโมงค์เนื้อสดแห่งนี้เป็นเรื่องจริง ส่วนตัวโรเบิร์ตเจ้าของผลงานนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากที่ทำไมหลายๆ คนเนี่ยจึงคิดว่าอุโมงค์เนื้อสดแห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงๆ และเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกลวงคนทั่วไปครับ เขาเพียงแค่ต้องการสร้างสรรค์ผลงานของเขา แล้วก็จินตนาการเรื่องราวให้มันน่าสนใจเท่านั้นเอง และถ้าหากว่า Nickymouth Family คนไหนที่อยากรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุโมงค์เนื้อสด หรือว่า The Mystery Flesh Pit National Park แห่งนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ ซึ่งนิกเนี่ยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่าง ยังไงก็ตามครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับที่แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนี้เข้ามาครับ ถึงแม้พอได้รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ฟังหรือว่าอ่านแล้วเนี่ยสนุกมากๆเลยครับ เพื่อนๆกับน้องๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Nickymouth ครับ เพราะว่าเพียงแค่การกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนๆกับน้องเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนช่อง Nickymouth ได้อย่างง่ายๆเลยครับสำหรับวันนี้นิกแล้วก็มาฟังสตอรี่คงต้องขอลาไปก่อนครับผม และพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ